สวัสดียามเช้าครับ ก็ยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลยนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจจะตีเลาะข้างทางนะครับ หมายก็เป็นหมายที่เขาไม่ได้ห่วงนะครับ ตามข้างทางครับ ตรงนี้ก็ตีได้นะครับ น่าโดนไหม เห็นปะมันจะมีท่อลอดข้ามมาฝั่งนี้นะครับ เป็น ดูดิ ก็เนี่ยครับรอยคนเขาก็แหวกตีกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะ ไม่รู้ว่าตีได้ปะครับ ข้างบนมีสายไฟด้วย แต่ว่าเคยตกแล้วได้ตัวอยู่นะ หมายเนี้ย เดี๋ยวขอใส่เหยื่อนะ ลองค่อยๆไต่หญ้านะครับ ดูดิ สายก็นะครับ ผักตบเลย ลองเลาะๆลากค่อยๆลากนะครับ เดี๋ยวลองใช้เป็นเม่นแคะนะครับ หมายแบบนี้ก็ เม่นแคะก็จะเหมาะมากนะครับ จัดไป มีปลาขึ้นน้ำติดน้ำด้วย ข้างบนมันมีสายไฟอยู่ครับ จะตีได้แค่ไหนไม่รู้ ถ้าไปยืนตีล่างน่าจะได้อยู่ แล้วก็ตีแนวนอนๆตีก็ตีอย่างนี้แบบนี้ต้องตีกดๆอ่ะ โอ้ย ตีกลับไม่ได้ ตีได้อยู่ เน้นตีกดๆเอานะครับ แต่ข้างในนู้นนะถ้าตีเข้าไปถึงนะ สวยเลยอะ ลองนี้ก็มีคนแหวกตีไว้นะครับ เรียบร้อย ลากมาตั้งไกล มาติดอยู่แค่ตรงเนี้ย มันยังเงียบอยู่นะครับ มันต้องโดนดิ กัดไม่โดน กัดแล้ว กัดแล้วก็คาย โดนเลยครับ มันไม่ซัดบับไปเลย ตี นะเราก็ตีไกลเหมือนกันนะเนี่ยตีไม่ถนัดนะครับ ตีต้องตีแบบกดคันเอานะครับกดเหยื่อลงครับให้มันพุ่งๆ เป้าหมายหมายนี้คือตัวเดียวพอ คือมัน ถ้าเดินลงมาตีล่างหน่อยนะน่าจะตีได้อยู่ ไม่ได้เดินลงไปนะครับ ข้างในนี้มันน่าตีจริงเลย ปลาอะไรขึ้นน้ำ เดี๋ยวนะ ปลาอะไรขึ้นน้ำ ไม่โดนนะจะไม่มีกัดเลยเนาะ ไอ้มันมีใหญ่อะ โอ้โหตรงนี้วัน โอ้ยน่ามันมีขึ้นน้ำนี่หว่าปลาอะไร บิ๊กบิ๊กด้วย ใช่ปลาช่อนหรือเปล่า สวยงาม ปกติไปมุมนี้ได้ โดนโดน โอ้ยหลุด โอ้โห รีบงัดนะครับ วิดเบรกหวานอีก โอ้โห หลุดนะครับ วิด นึกว่าตั้งเบรกตึงแล้ว โอ้โหจบกัน เดี๋ยวลองอีกหน่อยนะครับ เบรกหวาน ว่าแล้วมันต้องหลุด อ๋อ เนี่ยครับข้อเสียของการวิดเบรกหวานนะครับ อุตส่าห์จะรีบงัดให้มันขึ้นกิ่งไม้นะครับ สุดเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใหม่ วันนี้ผมแก้ตัวเปล่า เฮ้ย ปลามันขึ้นน้ำมันหวานอยู่นะ ตีไม่ตรง อาจจะตีไปมุมเดิมครับตียากข้างบนมีกิ่งไม้ด้วย โอ้โหโดนอีกแล้ว รอบนี้แก้ตัวสำเร็จ รีบก่อนเลยกัน โอ้ มีไฟสวยนะครับ โอ้แก้ตัวสำเร็จนะครับ หมายมันมีคนตกนะครับแต่ว่ามันจะตียากหน่อยหนึ่ง จากข้างบนเห็นปะสายไฟ จะมีสายไฟอยู่ครับแล้วก็มุมนั้นก็มีกิ่งไม้อยู่ต้องตีให้มันพุ่งนะครับ กะว่าปล่อยมือให้มันพุ่งๆครับ ตียากอะตียากจริงผมยอมรับว่ามันตียากก็ ถ้าลงมาตีก็ถ้าพวกลุยๆหน่อยก็ได้ตัวนะครับหมายแบบเนี้ย คนอาจจะแบบตีอยู่แต่ว่าตีน้อย แต่ปลาโอ้โหดูดิหลุดเมื่อกี้ก็ไซส์นี้เลยนะครับ ไซส์น่าจะปัน เกือบโลครับไซส์ใหญ่เลย นี่ครับเม่นยางแคะครับผมตัวแรกคือพลาดครับ ก็เนี่ยครับการตั้งเบรกครับมีผลมาก ผมจะบอกว่าคือ เราวัดติดนะครับแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะหลุดครับว่ามันไม่เข้าครับ เบรกอ่อนคันอ่อนครับก็ อาจจะมีผลต่อการวัดปลามากครับสำหรับผมนะนี่ครับ ไม่รู้นะเป็นหรือเปล่าเมนยางแคะครับผม เบรกอ่อนเนี่ยวัดปุ๊บเนี่ยครับบางทีกอมาบางทีสะบัดหน่อยมันติดเยื่อครับมันไม่เข้าครับ ตัวแรกรู้เลยพอวัดปุ๊บเนี่ยเบรกรูดวืดเลยนะครับ ไม่เข้าส่วนที่แข็งแน่นอน หลุดไปเลยหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับผมอุ้ย เม่นยางแคะครับผม น้ำกระเด็นเข้าหน้าอีกแล้ว คันก็เป็นคันของแอร์เกียร์ครับใช้คันนี้ยาวๆเลยเวท 10-20 ครับยาวอยู่ที่6 ฟุต 8ครับ ก็ส่วน PE ก็ P3 กิฟเบอร์1นะครับนี่ครับ อีกอย่างนึงคือเหยื่อครับเหยื่อ นะใช้นานใช้ทนนะครับยางดีใช้ทนมากแต่ว่ากิฟอะครับ ไม่ใช่กิฟลูกหมุนครับลูกหมุนเป็นทองเหลืองเวลาเรา ใช้งานไปนานๆครับมันจะยืดตัวครับการวัดแต่ละทีครับมันทำให้ลูกหมุนยืดตัวอยู่แล้ว ถ้ามันยืด ถ้าโดนหนักๆครับ พยายามหมั่นดูนะครับเพราะว่าลูกหมุนเนี่ย ผมใช้เป็นเบอร์6ครับถ้าใช้ใหญ่ก็ เหยื่อก็จะพังไวนะครับ และอย่างผมลองมีช่วงนึงที่ลองเปลี่ยนลูกหมุนใหญ่มีช่วงนึงครับ ก็นะเขาไม่ค่อยชอบกันมันใหญ่มากครับใหญ่จนน่าเกลียดเลยแล้วก็ มันจะลากไม่ค่อยเนียนเหมือนตัวเล็กครับ ก็เนี่ยเป็นปัจจัยเลยก็ตัวเบอร์6ครับน่าจะดีสุดแล้วเหมาะด้วยแล้วถ้าเบอร์ใหญ่ปุ๊บ ยางมันก็จะร่นง่ายครับมันจะไม่พอดีครับเพราะว่าอันนี้มันถือว่าสั้นสุดแล้ว ถ้ามันสั้นกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดตัวเล็กกว่านี้ครับ มันเลยเป็นปัจจัยหลายอย่างครับเลยทำให้แบบทำไมไม่ใช่เบอร์ใหญ่พอใช้เบอร์ใหญ่ๆปุ๊บเนี่ยห่วงระยะห่างมันก็จะห่างขึ้นแล้วก็ยางครับมันจะยืดตัวอีก มันก็จะหลวม โอเคครับผมก็นะครับ มันดูครับมันเปลี่ยนครับแต่ว่ามัน สำหรับผมว่ามันน่าจะทนมากครับ คนที่ขาดก็อาจจะใช้มานานนะครับตอนนี้ผมกำลังไล่ QC แบบละเอียดเลยนะครับลองดูครับผมเม่นยางแคะก็มีวางขายทั่วประเทศนะครับ สุดยอด มีกัดลูกปลาเลยเนี่ย หย่อนลงไป ปากท่อนะ กับตรงข้ามกับไม้ที่ผมตกได้มาตัวนึงนะครับ ดูเขาก่อน ไม่มีช่องตี ถ้ามันมีช่องตีนะแจ๋วเลย ตรงนี้มีช่องอยู่หน่อยนึง ตรงนี้น่าจะได้ลุ้นอยู่ งามไส้แล้วไง ที่มีเป็นรอยไม่ขัด ไปขัดง่ามมาดีเลย โอ้หมายโคตรสวยเลยตรงนี้ My God หมายยังสวย มีไล่มีไล่ มีไล่เหรอ ตื้อๆหน่อย ถ้ามันระยะลากได้ไกลๆนะ ผมว่าล่องน่าโดนแน่หนึ่งตัวเนี่ย แต่ยากมากเลยนะ โอ้ ไล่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  เรียบร้อย เรียบร้อย เป็นแต้ม ก็ ไม่ได้ลักตกนะครับหมายล่องข้างทางนะครับผม ก็สภาพหมายนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าตกได้นะครับ แต่ว่า เราการตกของเรามัน ยังไงอะ ไม่จำเป็นต้องลากแบบยาวๆนะครับ ตีสั้นๆก็อาจจะมีตัวกัดนะครับเนี่ยอย่างที่ผมตีเลยเนี่ยไซส์สวยเลย กัด ขยับน้ำไม่รู้มีกี่ตัวนะครับแต่ว่าเห็นขยับน้ำดู 2-3 รอบนะครับ สังเกตคลื่นน้ำนะเวลาตีครับน้ำมันไม่ค่อย ทีก็ดันมาแค่หน่อยเดียวครับคลื่นหน่อยเดียวเอง แล้วก็กัดเลยนะครับ สภาพหมาย ล่องนิดเดียว แต่ว่าถ้าตีข้างในได้นะครับแจ๋วเลยตีลากได้แค่ตรงนี้ครับหน่อยเดียวเอง ก็ ช่วงสั้นแต่ว่าได้ตัวนะครับ เม่นยางแคะครับผมนะครับ ตีสั้นๆแบบนี้ผมเน้น ตีไปแล้วก็ ค่อยๆขยับหน่อยครับ ลองดูครับผมเม่นยางแคะสีแดงครับผมนี่ ส่วนคันก็นี่ครับคันเดิมครับแอร์เกียร์ไทเทเนียมเวท10-20 จัดไปครับผมลองข้างทางครับผม ตกง่ายได้ตัวครับผมเม่นยางแคะลองดูครับผมสินค้ามีขายตามร้านตามอุปกรณ์ร้านตกปลาทั่วไปนะครับก็ลองหาดูนะครับใช้งานง่ายมากเม่นยางแคะ แค่ผมฝากไว้ด้วย สุดยอด ตีอีกหน่อย เฮ้ย เหมือนจะมีตัวอีกเหรอ สวยดีครับ ตีใส่น้ำโคตรดังเลย อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ย ขึ้นบกมาเลย มัน กัดระยะประชิดนะครับเห็นปะช่วงสั้นๆนะครับ ระยะประชิดแบบนี้ครับ ก็ ตีสามารถตีซ้ำได้อีกนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีกัดเรื่อยๆครับ แต่ถ้ามันไม่กัดเราก็ต้องย้ายหมายนะครับ นี่ครับเม่นยางแคะสีแดงครับผม ลากสั้นๆครับแต่ได้ตัว นี่ครับผม ตัวนี้ก็วัดลอยขึ้นมาเลยนะครับ หลุดกลางอากาศ ได้ผลดีเสมอครับผมกับเม่นยางแคะ เห็นปะตีซ้ำก็ได้ตัวนะครับ คือมาแบบนี้ถ้าได้มาตัวก็ต้องลองหยอดอีกสัก 2-3 ไม้ครับถ้ามันมีอาการก็ตีต่อได้เลยนะครับ ได้ตัวครับผมโอเคผมเม่นยางแคะ พูดโฆษณาขนาดนี้ก็ต้องลองนะครับผมฝากไม่ติดกล่องไว้ไม่มีเห่าแน่นอนครับผม ก็ปลากัดง่ายแล้วก็ วัดเลยครับการในการวัดปลาในการเรียกปลาครับ ปลาชอบมากลองดูครับผม ยอด